ครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปที่ได้เมตตาชักผ้าบังสุกุลและก็ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลตั้งแต่ชุดที่หนึ่งจนถึงชุดสุดท้ายและทางเจ้าภาพต้องขอกราบประทานอภัยท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ไม่สามารถจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าได้ครบทุกท่านวันนี้ทุกท่านได้ตั้งจิตมาแต่ไกลและก็ได้ตั้งใจมาแต่บ้านมาร่วมงานฌาปนกิจของคุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีผู้วายชนวันนี้ขอจงทุกท่านรักษาจิตให้ใสและก็รักษาใจให้ดีขอเพียงเท่านี้ท่านได้บุญสาธุ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับลำดับต่อจากนี้ไปกระผมจะได้นำเรียนประวัติพอสังเขปของคุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรี กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านประธานในพิธี ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ร่างที่ปราศจากวิญญาณและนอนสงบนิ่ง อยู่บนจิตตกาธานปรากฏณเบื้องหน้า ท่านทั้งหลายนี้ ก็คือร่าง ซึ่งอันไร้วิญญาณของคุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีซึ่งท่านได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันที่จะหวนกลับคืนมา กระผมซึ่งได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพให้เป็นผู้นำเรียนประวัติพอสังเขปเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกถึง เป็นวาระสุดท้ายก่อนที่ร่าง ศพจะถูกเพลิงเผาไหม้เป็นจุลต่อไป กระผมขออนุญาตเรียนให้ทราบถึงประวัติของคุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรี ดังต่อไปนี้ ชาติกำเนิด คุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรี ถือกำเนิดเกิดเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า คุณพ่อเป็นบุตรของคุณพ่อมันดวงศรีคุณแม่หนูเพียรดวงศรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันทั้งหมดแปดคน ดังนี้ หนึ่ง คุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีผู้วายชน สอง คุณพ่อวิรัตดวงศรีถึงแก่กรรมแล้ว สาม นายสวรรค์ดวงศรีถึงแก่กรรมแล้ว สี่ นายประพันธ์ดวงศรีถึงแก่กรรมแล้ว ห้า นายสนั่นดวงศรียังมีชีวิต หก นางเดือนเพ็ญดวงศรี ยังมีชีวิต เจ็ด นายเสถียรดวงศรี ถึงแก่กรรมแล้ว และแปดนางสาวกิ่งเพชรดวงศรียังมีชีวิต ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีได้สมรสกับคุณแม่ทองพักดวงศรี มีบุตรธิดาร่วมกันทั้งหมด สามคน ดังนี้ครับ ท่านที่หนึ่ง นางสาวฤทัยรัตน์ดวงศรี สมรสกับจ่าสิบเอกณัฐพลพลจาน มี หลานด้วยกันทั้งหมดสองคน บุตรคนที่สอง นางสาวธิดารัตน์ดวงศรีสมรสกับนาย จักรดุลดวงศรี มีหลานหนึ่งคน บุตรคนที่สามนายธีรพงษ์ดวงศรี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่ วิทยาลัยการอาชีพสตึก ด้าน การทำงานและคุณงามความดีต่อสังคม แรกเริ่มคุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรี ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา เคียงคู่ไปกับภรรยาอันสุดที่รัก งานหนักก็เอางานเบาก็สู้ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออก คุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีก็ไม่เคยบ่น พ่อกลับยิ้มร่ามีกำลังใจให้หายเหนื่อย พ่อ ไพฑูรย์ดวงศรีถือคติที่ว่าชีวิตนี้ต้องสู้ และก็สู้ต่อไปเพื่อภรรยาเพื่อลูก เพื่อครอบครัว เพื่อให้ลูกมีอยู่มีกิน ไม่ให้หน่อยหน้าใครๆจนวาระสุดท้ายของชีวิต เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีมีอาการผิดปกติ และได้รับการตรวจเลือดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า เป็นมะเร็งลำไส้ ได้รับการผ่าตัดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้น คุณหมอได้ทำการรักษาโดยให้เคมีบำบัด สิบสอง ครั้ง และฉายแสงที่จังหวัดสุรินทร์อีก ยี่สิบหก ครั้ง หลังจากรักษาครบ สาม เดือน ต่อมาคุณหมอได้นัดติดตามอาการโดยได้ทำการ ซี ที สแกน พบว่าเชื้อร้ายไม่หมด ไม่หยุด ลามไปที่ตับและปอด หลังจากนั้นคุณหมอ ก็ได้นัดทำคีโมรอบที่สองแต่ก็ไม่สามารถหยุดโรคร้ายได้ จนคุณพ่อไพฑูรย์เริ่มมีอาการทรุดลง เรื่อยๆครอบครัว จึงได้ตัดสินใจไปรักษาที่ศูนย์มะเร็งจังหวัดอุบลราชธานี แต่เนื่องจากคุณพ่อไพฑูรย์ร่างกายเริ่มแย่ลงเรื่อยๆทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าไม่สามารถเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลไกลๆได้ จึงได้กลับไปรักษาที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์เหมือนเดิม แต่ต้องได้รับ ฟังข่าวร้ายเมื่อคุณหมอแจ้งว่า เชื้อของคุณพ่อดื้อยาเคมีทุกตัวที่ให้มา จึงแจ้งกับทางครอบครัวว่า มีเคมีบำบัดที่ดีกว่าแต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง ครอบครัว จึงตัดสินใจ ซื้อยาเคมีตัวนั้นด้วยจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หวังว่าจะทำให้หยุดเชื้อร้ายได้ แต่เพิ่งเริ่มทานได้แค่ห้าวัน อาการของคุณพ่อก็ทรุดลงไม่ไหว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ คุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีเมื่อครั้งยังมีชีวิต เมื่อครั้งยังมีลมหายใจ ไม่ได้หวังอะไรมากมายจากภรรยาและลูกๆพ่อไพฑูรย์ดวงศรีเพียงหวังว่า ยามมีกิจหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา เมื่อถึงคราวที่สลายวายชีวา หวังภรรยาและลูกช่วยปิดตาคราสิ้นใจ อนิจจังทุกขังอนัตตาสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง วันที่สามเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สามนาฬิกาห้าสิบนาที คุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีก็ได้จากภรรยา อันเป็นที่รักจากลูก ญาติพี่น้องไปด้วยอาการที่สงบ สิริอายุของท่านได้หกสิบเอ็ดปี สิบเดือน และอีกสิบแปดวัน เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความเศร้าโศกเสียใจ ให้กับบุตรธิดาญาติมิตรเป็นยิ่งนัก ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้คุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีเกิดมาเป็น สามีที่แสนดีของภรรยา เกิดมาเป็นพ่อที่แสนดีของลูกๆทุกชาติไป โลกนี้ก็คือบทละคร บทละครชีวิตของคุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีได้ยุติลงแล้ว และก็ยุติตลอดไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้และในสากลโลกนี้ จงดลบันดาลจงนำภาระวะปัจจัยนำดวงวิญญาณของ คุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีผู้วายชนสู่มิติใหม่ มิติแห่งความสุขสงบในสัมปรายภพโลกสวรรค์เบื้องหน้าโน้นเทินสาธุ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับเพื่อเป็นการแสดงความเคารพและไว้อาลัยในการจากไปของคุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนการประกอบพิธีฌาปนกิจประชุมเพลิงกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้องทุกๆท่านที่อยู่ด้านในศาลาต่อหน้าพระสงฆ์ได้โปรดนั่งสงบนิ่งส่วนท่านที่อยู่ด้านนอกศาลาธรรมสังเวชนะครับได้โปรดยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยอุทิศกัลปนาผล ให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีเป็นเวลาอันสมควรโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบขอบพระคุณเชิญนั่งตามอัธยาศัยครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กำหนดการงานฌาปนกิจคุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีผู้วายชนตรงกับวันเสาร์ที่เจ็ดเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาประชุมเพลิง ในลำดับต่อไปก็จะเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับคุณพ่อไพฑูรย์ดวงศรีพร้อมประกอบพิธีฌาปนกิจโดยการประชุมเพลิงตามประเพณีต่อไป วันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจาก ท่านสสจังหวัดบุรีรัมย์นายสนองเทพอักษรณรงค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านสสจังหวัดบุรีรัมย์นายสนองเทพอักษรณรงค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ได้ประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลขอได้เชิญครับ ประธานสงฆ์ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์เฉลิมชัยฐานะวีโร เจ้าอาวาสวัดบ้านโนนขวาวได้เมตตาชักผ้าไตรบังสุกุลพร้อมทั้งวางดอกไม้จันทร์ขอกราบนิมนต์ครับ